เมื่อวานพูด ถึงเรื่องของ มารห้านะ เป็นสภาพธรรมที่ มันกลั่นความดีเอาไว้นะ ปิดกั้นคุณงามความดีไม่ให้บุคคลนั้นได้ เข้าถึง นะ คุณงามความดีต่างๆซึ่งก็ มีอยู่ห้าประการด้วยกัน คือเรื่องของกิเลสมาร เรื่องของขันธมาร อภิสัง ขารมาร มารในการปรุงแต่งอย่างยิ่ง เทวปุตตมาร แล้วก็มัจจุมาร พูดไปแล้วสองหัวข้อ คือเรื่องของกิเลสมารครับ ตัว ที่ทำให้เกิดความหลอกลวงนะกิเลสมารก็คือตัว หลอกลวงนะ แล้วก็ขันธมารตัวทวงสิทธิ์ ทั้งสองอย่างนี้นะ นั่นนี่ก็พูดถึงเรื่องของอภิสังขารมารมารก็คือการปรุงแต่งอย่างยิ่งนะ ตัวอภิสังขารมารตัวนี้คือ สภาพที่มันปรุงแต่ง นะปรุงแต่ง ทั้งปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขาร แล้วก็อาเนญชาภิสังขารนะนะปรุงแต่งไปในฌานอย่างนี้ นะทำไมถึงว่าการปรุงแต่งนี้เป็นมาร ก็เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่นำพาให้เรานั้นเกิดขึ้นมานะพอมันมีความเกิดแล้วก็ก็มีความ แก่ความเจ็บความตาย ตามมานะ อันนั้นบาง ที่บางพระสูตรพระเจ้าก็ตรัสเอาไว้นะ ว่า ธรรมะที่มันเป็นเรื่องของ นะวิสังขาร วิสังขารโดยการไม่ปรุงแต่งนะอสังขตธรรมนะ ธรรมที่ไม่มี เหตุปัจจัยปรุงแต่ง วิราคะธรรมที่เป็นเครื่องสละออกคลายออกนะ อันนี้มันจะอยู่ ตรงข้ามกัน นะกับการที่มันปรุงแต่งนั่นแหละ นั่นอภิสังขารมารนี่ บางทีมันก็ ทำให้ชีวิตของเรานี่ มัน ตกนะไปสู่ความ มีความเป็นนั่นแหละ นะความมีความเป็นเกิดขึ้นได้ก็ เพราะด้วย ความปรุงแต่งนะ งั้นถ้าเรายัง หยุดความปรุงแต่งไม่ได้นี่ชีวิตมันก็จะทุกข์อยู่ร่ำไป แม้ว่าในภพภูมิที่มันดีก็ตามนะนะ ท่านเปรียบมันกับว่า ท่านทรง เกลียดนะ ทรง ขยาดขยะแขยง การเกิดนี่เหมือนกับอุจจาระท่านว่า นะว่าอุจจาระนี่ว่าแม้จะมีน้อยก็ตามนะ แต่ว่าก็ยังน่ารังเกียจ น่า ขยะแขยงอยู่ชั้นใดนั่นการเกิดก็เหมือนกัน การเกิดแม้ว่าจะยังเกิดน้อยอยู่ ก็ยังถือว่าเป็นการเกิดอยู่นั่นเอง อันนี้ก็เป็นผลมาจากการปรุงแต่งนั่นแหละ นั่นตัว อภิ สังขารมารเนี่ยก็เลยกลายเป็นมาร ในความหมายนี้นะ นะกลายเป็นมารกลายเป็นสิ่งที่มัน ขัดขวางสิ่งที่มันมา ปกปิดปิดบัง ความจริงที่มันเกิดขึ้นนะนะ ไม่ได้ เห็นตามความเป็นจริง การที่มันปรุงแต่งไปก็คือมันไม่เห็นตามความเป็นจริงนั่นแหละ มันไหลหลงเรื่อย นะไปตามสิ่งที่มันจะเป็นจะไป นะ อันนั้นคือตัวที่สาม ท่านใช้คำว่าอิทธิพลนะ อิทธิพล ตัวแรกหลอกลวงตัวที่สองทวงสิทธิ์ ตัวที่สามอิทธิพล นะคือมัน เหมือนกับว่าเป็นผู้มีอิทธิพลนั่นแหละ อิทธิพลคือความเป็นใหญ่นะ ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ ผู้มี อิทธิพลในชีวิตนะก็คือคนที่มีความเป็นใหญ่ นะในชีวิตเรานะ อันนั้นตัวอภิสังขารมารก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นผู้มีอิทธิพล นะ พอมีผู้อิทธิพลอย่างนี้ก็เลยทำให้เรานั้น ไม่มีความเป็นใหญ่ ไม่มีอิสระ ในการใช้ชีวิต ในการดำเนินชีวิต เพราะอะไรเพราะว่าเรานั้นอยู่ใต้ เหมือนกับว่าเราอยู่ใต้ผู้มีอิทธิพล นะอยู่ใต้บารมีของมารเขา นะ ไม่สามารถที่จะเป็นไทย ปลดแอกออกจากความปรุงแต่งจากสิ่ง บงการชีวิตของเราอย่างนี้ได้นะอันนี้คืออิทธิพล อันนี้ตัวที่สี่ตัวนี้ก็เขาเรียกว่าเป็น กลมารยา กลมารยา หรือว่าเป็นตัวเทวปุตตมาร นะเทวปุตตมารในความหมายนี้ก็คือว่าเป็น นะ สัตว์ที่ว่า อยู่ในสัตว์เศษภพภูมิเรานี่แหละนะเป็นตัวเทว บุตตมารเนี่ยเป็น ในส่วนความหมายของเทวดานะหรือว่าผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิ เพราะว่าเราไม่ได้เกิดอยู่ในสปีชีส์เดียว ไม่ได้เป็นสัตว์ที่ว่าเกิดอยู่ใน มีอย่างเดียว นะมันยังมีสิ่งที่เรามองเห็นอีกแล้วก็ยังมองไม่เห็นอีกเยอะแยะ ที่เรามองเห็นก็พวกสัตว์เดรัจฉานนี่แหละที่เรามองเห็น เพื่อนร่วมมนุษย์เพื่อนร่วมโลกเราเนี่ยนะ แต่ว่า ในภพภูมิอื่น ในเปรตสัตว์นรกนะ หรือว่าเทวดาพรหมอย่างนี้นะก็ยังมีอยู่ นะ ซึ่งในภพภูมิต่ำๆเขาก็ไม่มายุ่งกับเราหรอก ถ้าไม่มี บาปมีบุญต่อกัน ไม่มีเหตุปัจจัยต่อกันก็ไม่มายุ่งกัน แต่ว่าเทวปุตตมารในความหมายนี้ก็คือว่า เป็นเทวดาผู้มีมิจฉาทิฏฐิ ถ้าเราจะเห็นว่าก่อนที่พระพุทธเจ้าจะทรงออกผนวดเนี่ยก็ มี พญามารมาคอยขัดขวาง มาคอยกล่อมมาพูดดลจิตดลใจอะไรนะ เป็นท้าวปรนิมมิตวสวัตตีเนี่ยเป็นเทวดา เป็นพญาเทพเป็นเทพนะมารขั้นเทพ อยู่ในสวรรค์ชั้นที่หกนี้นะ อันนั้นมาคอยที่จะ มี กลมารยา นะ กลมารยาหลอกลวงหลอกล่อต่างๆว่าเอ้ยท่านอย่าออกบวชเลย อีกแค่เจ็ดวัน ก็จะได้เป็น พระเจ้าจักรพรรดิแล้วจะได้ ปกครองทั้งโลกแล้ว นะเป็นคนมารยาที่คอยมาล่อมาล่อหลอก หรือแม้กระทั่งว่า ในสัปดาห์ ที่ห้านะถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ยังมีธิดาพญามารนะ นางราคานางตัณหานางอารตีนี่ ก็ยังจะอุตส่าห์ตามมานะตามมาล่อหลอกอีก ให้หลงใน รูปในเสียงเหล่านั้นนะ นะหรือแม้กระนั้นเนี่ยแม้กระทั่งว่า ในพรรษาสุดท้ายนะ ที่ ปาวารเจดีย์เนี่ย ก็พญามารนี่แหละ พญามารนี่ก็ ยังมาทูล นะมา กราบทูลนิมนต์ ให้พระพุทธเจ้านั้นทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานอีก นี่เห็นไหม อันนี้คือเป็นเทวปุตตมาร เป็นมารขั้นเทพที่คอยมาตามล้างตามผลาญ แม้กระทั่งว่าอนาถาปิณฑิกะเศรษฐีอย่างเนี้ย เป็นคนที่ชอบทำบุญนะเป็นพระโสดาบัน นะเทวบุตรที่คอยเฝ้าซุ้มประตูนี่ก็ยังเกิดมิจฉาทิฏฐินะ เกิดว่าท่านอย่าทำบุญเลยนะ มาคอยดลจิตดลใจนะ ท่านอย่าทำบุญเลยนะทำไปก็มีแต่ความ เสื่อมเสียล่มจมไม่เห็นมาช่วยอะไรเลยอย่างนี้ นะก็เลยเกิดกลายเป็นว่า มาชักชวนให้ออกจาก เรานั้นเหินห่างออกจากคุณงามความดีเนี่ย อันนั้นเนี่ยถ้าในกรณีของพวกเรานี่ถามว่าจะมีเทวปุตตมาร มาคอยรังควานมารบรานราวีไหมนะ อันนั้นถ้าเราฝึกฝนปฏิบัติไปบางทีก็จะมีสิ่งเหล่านี้มาบ้างนะ เพราะว่าเขากลัวพวกเรานั้นออกจาก อานัตเขา ออกจากคอนโทรลเขาว่างั้นเถอะ เพราะอะไรเพราะว่าการที่เราเกิดอยู่อย่างเงี้ยเราเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นอะไรต่างๆนี่เราอยู่ภายใต้อานัตเขา ถ้าเราเกิดไปแล้วมีอานุภาพยิ่งใหญ่กว่าเขาเขา control เราไม่ได้ หรือว่าไม่ กลับมาเกิดอีกไม่กี่ชาติหรือว่าไม่กลับมาเกิดอีกเลยอย่างเนี้ย เขาก็จะขาดบริวารขาดสมุนขาดลูกน้องไป นะเพราะว่ามารเหล่านี้บางทีเขาก็สร้างคุณงามความดีมามากนะ แต่ว่าคุณงามความดีนั่นก็อยู่ในขั้นของ นะศีลสมาธิแหละนะ ไม่ได้ถึงขั้นของปัญญา ก็เลยเกิดกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไป อันนั้นคนรวย ที่มีความเห็นผิดก็เยอะเห็นไหมล่ะ นะคนรวยที่ทุกข์ก็เยอะนี่ คนที่มีกำลังจิตมากมีสมุนบริวารลูกน้องมากก็เยอะแต่ว่าก็ยังมีความเห็นผิดอยู่ หรือแม้กระทั่งในโลกิยะฌานเนี่ยนะ มีหูทิพตาทิพแสดงฤทธิ์ได้ รู้วาระจิตผู้อื่นเนี่ย ก็ยังอยู่ในถ้ายังอยู่ในโลกิยะฌานอยู่ ก็ยังถือว่ายังไม่พ้นอำนาจของมารนะ นะขนาดมีฤทธิ์ขนาดนั้น สามารถดลบันดาลทำให้ แผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดได้ ทำให้ดวงอาทิตย์ไม่ขึ้นได้ก็ยังมี นะบางทีบางครั้ง นะอันนั้นคืออำนาจของ มาร นะของเทวปุตตมาร นะอันนี้คือ มีอำนาจมากมายขนาดนั้น แต่ก็ยังอยู่ในส่วนของ ที่ว่ายังเป็นมิจฉาทิฏฐิ คอยจะตามมารุกรานมาราวี นะผู้ที่คอยประพฤติดีปฏิบัติชอบอันนี้อยู่ร่ำไป นะ อันนี้เป็นกลมารยาท่านว่า นะกลมารยาที่คอยหลอกลวงลวงล่อ ให้เรานั้นหลงออกจากทาง กลายเป็นพญามาร มาคอยห้ามปรามเรา นี่คือถ้าเราได้ประพฤติปฏิบัติมามันก็จะเจอ มารอย่างนี้มากขึ้นมากขึ้น นะเหมือนกับว่าเรา เป็นเจ้าหนี้นะ เวลาที่ลูกหนี้เข้ามาทวงหนี้แล้วเข้ามาทวงเยอะ เพราะเขากลัวกลัวเจ้าหนี้นี้หายไป กลัวเรานั้นไม่กลับมาอีกนะ เวลาที่เจอมารก็จะเจอแปลกๆนะ มาในบางทีก็มาในรูปรอยของคนก็มีบางที นะเราอยู่ไปบางทีเราอยู่เป็นโสดนะไม่เคยรักพอชอบใคร แต่พอประพฤติปฏิบัติไปอยู่มาวันหนึ่งก็หลงรัก คนนี้ขึ้นมา หลงชอบหลงติดตึงติดตาเขา นะ เกิดความรักแปลกๆขึ้นมา บางทีก็มาในรูปรอยของศัตรู ไม่เคยเจอกันบางทีเห็นกันก็เกลียดกันโกรธกัน โกงกัน นะทำร้ายทำลายกัน อย่างนี้ก็มีเหมือนกัน อันนี้มาในรูปรอยของเทวปุตตมารนะ จะมาในรูปรอยของคนก็ได้ นะหรือว่าเป็นเทวดาจริงๆนั้นก็ได้ นะอันนี้คือสิ่งที่ มันเป็นไปนะเป็น กลมารยา ที่มันคอยขจัด ป้อง คุณงามความดีของเราไม่ให้เกิดขึ้น คอยคุมกำเนิด นะคุณงามความดีของเราไม่ให้มันเกิดขึ้นมานะแล้วก็ประการสุดท้าย เขาเรียกว่ามัจจุมาร นะอันนี้มัจจุมารเขาเรียกว่ามารคือความตาย อันนี้นี่ทุกคนต้องเจอนะ ทุกคนต้องเจอ พญามารตนนี้ แต่ว่าจะเจอช้าจะเจอเร็วนั่นก็แตกต่างกันไป บางคนเจอช้าบางคนเจอเร็ว บางคนก็ตายพร้อมๆกัน เจอพร้อมๆกัน ไม่ว่าอายุต่างกันก็เจอพร้อมกันก็มี บางทีเครื่องบินตกนะ บางทีก็ ที่ ประสบอยู่ตอนนี้นะ ที่ประเทศพม่านะเป็นศูนย์กลางแผ่นดินไหว ดูคลิปโอ้พระเณรก็หนีกันจ้าละวัน มรณภาพไปหลายรูปโยมก็ ตายไปหลายคน ตอนนี้รู้สึกว่าจะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ศพไปแล้ว ที่พม่า บาดเจ็บ อีกกว่าเจ็ดร้อยกว่าราย ขนาดนั้นนะ แต่ว่าไทยเรานี่ก็ไม่น้อยเหมือนกัน ก็มีคนล้มหายตายจาก สูญหายยังหาไม่เจออีกก็มี บาดเจ็บนะเสียทั้ง ทรัพย์นะเสียทั้ง ชีวิตนะก็เยอะ อันนี้คือหายนะคือมรณะภัย ที่มันเกิดขึ้น นะเป็นมัจจุมารที่มันเกิดขึ้นนั่นเอง นี้มัจจุมารตอนนี้มันก็มาคอยตัดรอนคุณงามความดีของเรานั่นแหละ เวลาที่มัจจุมารเกิดขึ้นนี่ นั่นก็หมายความว่าความสิ้นสุดของชีวิตในชาตินี้มันจบลง นะ ถ้ามันยังมีอุปธิที่ว่าต้องเกิดใหม่อีกมันก็ไปแสวงหาที่เกิดอีก การเกิดทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ เกิดก็เกิดยาก เพราะอะไรเพราะต้องรอให้ หนึ่ง มี อสุจิของพ่อใช่ไหม สองก็คือแม่ก็ยังมีฤดูอยู่ สามมีวิญญาณไปปฏิสนธิ ตัว วิญญาณไปปฏิสนธิก็เกิดจากที่ ดวงจิตนี่แหละที่มันเกิดที่มันดับ นะจิตที่มัน ยังมีที่เกิดอยู่นี่แหละมันก็แสวงหาที่เกิดอยู่ นะ ซึ่ง การเกิดนี่บางทีก็แย่งกันเกิดเยอะแยะเลยนะคนรอ ที่จริงก็ไม่ได้รอเกิดก็เกิดไปแล้วแหละนะเกิดเป็นภพภูมิอื่น นะเคยมี คุณหมอนะเกี่ยวกับเรื่องของการทำให้เด็กเกิดนี่แหละ เขาทำเกี่ยวกับการทำกิฟทำอะไรให้ให้เด็กเกิดนี่นะ นะว่าบางทีนี่ ทำยาก ทำให้คนเกิดยากว่า นะ แต่ว่าบางช่วงถ้ามีข่าว ถ้ามีข่าวหรือว่าช่วงไหนที่มีข่าวคนที่ประสบอุบัติเหตุ ตายหมู่กันเยอะๆในช่วงแผ่นดินไหวช่วงรถทัวร์ช่วงผับช่วงอะไรอย่างเงี้ย นะคุณหมอท่านนี้บอกว่า รู้สึกว่า จะทำเด็กติดง่าย จะทำกิฟให้เด็กติดง่าย หมายความว่าไงหมายความว่ามันอยู่ในช่วงของมี วิญญาณปฏิสนธินั่นแหละ มีวิญญาณมาปฏิสนธิ คนเรานี่พอตายแล้วก็เกิดเลยนะ ไม่ใช่ว่าตายแล้วนี่มีวิญญาณล่องลอย ไปรอการเกิดไปเป็นผีเป็นซ้ำ ล่องลอยอยู่ข้างทางรอเกิดไม่ใช่นะ คือ จุติแล้วก็ปฏิสนธิเลย จุติคือเคลื่อน จิตเคลื่อนตาย เรียกว่าตายนะจุติ แล้วก็ปฏิสนธิจิตก็เกิดขึ้นเลย จะไม่มีแบบวิญญาณล่องลอยไป อาการที่มัน จุตินะแล้วก็ปฏิสนธิอะไรเขาเรียกว่าเป็นวิญญาณที่มัน เข้าไปเกิด อันนั้นก็ต้องครบทั้งสามส่วน ทั้ง ธาตุดินอสุจิของพ่อนะ ธาตุ รังไข่นะแม่มีฤดูอยู่ไม่ได้หมดฤดูไปหมด ประจำเดือนไปนะ แล้วก็มีวิญญาณมาปฏิสนธิขึ้นมานั่นก็คือการเริ่มชีวิตใหม่ มัจจุมารพอมันมาภาคทำลายไปแล้วทีนี้มันก็มาเริ่มปฏิสนธิใหม่นะ พอเริ่มใหม่อย่างนี้นี่เราจะหาความการันตี หาความแน่นอนของเราได้ยังไง ว่าเราจะได้กลับมาเกิดในภพภูมิที่มันดีๆอีก นั้นท่านตรัสเอาไว้ว่าคนเราเนี่ย ตายไปเนี่ยนะ ได้กลับมาเกิดเป็น มนุษย์เนี่ยนะ ในเทวดาเป็นมนุษย์นี่มากเท่ากับเขาของโคใช่ไหมมีแค่สองเขา แต่ตายไปแล้วจะไปเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่ มีมากเท่ากับขน ของโค เต็มตัวเลย เห็นไหม นั้นมันก็เลยเป็นเครื่องตัดรอนเราถ้าเราตายไปเราไปเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเนี่ยโอ้โหทีนี้ กว่าจะไต่เต้าขึ้นมา เป็นจิ้งจกเป็นตุ๊กแกเป็นหมาเป็นยีราฟนะเป็น หมูเด้งเนี่ยขึ้นมาเนี่ยกว่าจะมาเป็นคนเห็นไหม มันต้องใช้เวลาสักเท่าไหร่กี่ภพกี่ชาติกี่กับกี่กัน กว่าจะได้มาเป็นคน พอเป็นคนแล้วนี่กว่าจะได้ ฟังธรรมกว่าจะได้ให้ทานกว่าจะได้ประพฤติปฏิบัติธรรม กว่าจะละสังโยชน์ได้ทีละตัวทีละอย่างอะไรนี่โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ท่านถึงว่ามัจจุมารเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันมาตัดรอนเรานั่นแหละ งั้นถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่นี่มันดีกว่าถูกลอตเตอรี่อีก นะสมมติว่าวันนี้มีคนมาให้เงิน นะเราสักพันล้านหมื่นล้านแล้วให้เราตายเราจะยอมไหม เราก็ไม่ยอมใช่ไหมล่ะเพราะว่าเรามีเงินอย่างนั้นเราก็ไม่ได้ใช้นะ บางคนอาจจะคิดว่าเอ้าก็เอาไว้ให้ลูกหลานใช้แล้วไง และถ้าเราต้องตายไปปุ๊บเราไปลงนรกเลยเราจะยอมหรือเปล่า เราก็ไม่ยอม หมายความว่าไงหมายความว่า ลมหายใจที่เรามีอยู่ตอนเนี้ย มันมากมายกว่าทรัพย์สมบัติเหล่านั้น นั้นทำลมหายใจของเราเนี่ยให้มัน เป็นสิ่งที่ประเสริฐ ให้มันเป็นคุณงามความดี ให้มันที่จะล่าออกตัวสังโยชน์ ตัวเครื่องร้อยรัดจิตใจให้เราติดตึงอยู่ในภพเนี่ย ยิ่งเราเกิดมากก็ยิ่งทุกข์มากนะ ไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องดีนะ แม้แม้ว่าจะเกิดเป็นคน ร่างกายสมบูรณ์มีเงินมีทองใช้มีบ้านหลังใหญ่มีรถขี่นี่แหละ นะแต่มันก็ต้องไม่พ้น นะถ้ายังไม่ถึง กระแส ทางถ้ายังละสังโยชน์ไม่ได้มันก็มีสิทธิ์ นะมีสิทธิ์มาก ที่จะต้องจมลงไปสู่ภพภูมิต่ำๆเหล่านั้น เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเหล่านั้น นี่อันนี้คือสภาพสภาพของมาร นะเมื่อความตายให้โอกาสเราอยู่เราก็ทำ นะคุณงามความดีของเราให้เต็มที่ นะดังนั้นแล้วนี่ทุกคนต้องต้องเจอกันทุกคน ความเจ็บความตาย นั่นมารทั้งห้าอย่างนี่เราก็ ให้ ดูมันให้ดี ไม่ว่าจะเป็นกิเลสมารขันธมารเทวปุตตมาร อภิสังขารมาร แล้วก็มัจจุมารนี่แหละทั้งห้าอย่างนี้ เป็นความหลอกลวงเป็นความทวงสิทธิ์มีอิทธิพลเป็นกลมารยา แล้วก็ล่าสังขาร นะล่าสังขารของเราให้มันตกต่ำ ตายลงไป นะแต่ว่าเราต้องมีความ เข้มแข็งห้าวหาญขึ้นมานะมีศีลมีธรรมนี่แหละเป็นเครื่องนำชีวิตให้ชนะเหล่าพญามารเหล่านั้น นะซึ่งถ้าพวกเราชนะ กิเลสมารได้ตัวเดียวแหละตัวที่อื่นตัวที่เหลือก็ สามารถชนะได้ละ นะ นั้นถ้าชนะได้ก็คือเป็นพระอรหันต์นะนะเขาเรียกว่าเป็น สะอนุปาทิเสสนิพพานนะกิเลสมารก็พ่ายแพ้ไปแล้ว พอรอขันธ์ห้าดับก็เป็นอนุปาทิเสสนิพพานแล้วทีนี้ นะกลายเป็นว่าไม่กลับมาเกิดอีกไม่ต้องมาเจอมัจจุมารอีกไม่มี กิเลสมารก็เรียบร้อยไปแล้วนะขันธมารไม่ต้องพูดถึง พอดับไปแล้วตั้งแต่ ธาตุขันธ์ดับกันไป นะ อภิสังขารมารก็หาไม่เจอ เทวปุตตมารก็หาไม่เจอละมัจจุมารก็ไม่ต้อง ใช้หนี้อะไรกันละหมดสิ้นหมดภาระที่ทำต่อกันละ อันนั้นเรา ต้องศึกษาสิ่งเหล่านี้นะ เรามีมารตัวนี้เป็นเครื่องครอบงำเราอยู่ แต่ยังไงเราถึงจะออกจาก มันได้นะ อันนั้นก็ ให้พวกเราได้พินิจพิจารณากัน อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน